ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพระครู สมณะพระคุณเจ้า พระท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ อ้าวฝ่ายสื่อลดเสียงลงหน่อยนะเสียงมันหอนมันอึ้งอึ้งอึ้งอ่า อ่าลดเสียงลงก็จะดีอ่าหายไปแล้วดีดีดีขึ้นดีขึ้น นะไม่มีเสียงสะท้อนไม่มีเสียงสะท้อน อ้าวยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทาง หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำบ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกา วันนี้วัน พฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าเป็นค่าย สุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ นะโดย มูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย และ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ทั่วโลกสานพลังกัน ท่านได้สนใจเนื้อหาสาระก็ติดตามกันได้ อุณหภูมิ ภูผาฟ้าน้ำเช้านี้ ยี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสบายๆเย็นสบายอุ่นสบาย พืชพันธุ์ธัญญาหาร บนโต๊ะบรรยายเช้านี้ มะม่วงมหาชนก อีทู จากจิตอาสาลำพูน อะไรคือ อี ทู ฮะ อะไรล่ะ อี ทู คืออะไร อ๋อมะม่วงชนิดหนึ่งนะ เออจะก็อ่านไปตามเขาเขียนมาเออมะม่วงมหาชนกพอรู้จัก อี ทู นี่งงเลยนะ อ่า อ๋อมะม่วงชนิดหนึ่งอ่ะอ่า อี ทู มะม่วงชนิดหนึ่ง อ่าจากจิตอาสาลำพูนนะ แล้วก็ หัวปลีมะละกอมาไฟ กล้วยน้ำว้า ย่านาง อ่า แล้วก็จากหอมบุญอโศกแพร่นะ ก็ยังอยู่ที่ครัวอีกนะ เมื่อวานเอามาเยอะเลยพี่น้องจากหอมบุญอโศกเอาข้าวผักกูดผักบุ้งหน่อไม้ชัยยาขนุนโอ้เยอะไปหมดเลยนะ อนุโมทนากับพี่น้อง จิตอาสา ทั้ง หอมบุญทั้งลำพูนแล้วก็ที่อื่นๆนะที่ มีน้ำใจนะ มีสาธารณโภคีมีน้ำใจ นะ เอาพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะมาเสริมหนุนกัน นะที่ นะภูผาฟ้าน้ำหรือแม้แต่แบ่งปันไปตามจุดต่างๆนะก็อนุโมทนาด้วยนะ ทางสวนเก้าก็จะส่งขึ้นมา <laughs> สวนป่านาบุญเก้าก็ โอ้จะส่ง กล้วยน้ำว้าส่งพืชพันธุ์ธัญญาหารขึ้นมาเหมือนกันนะ ปรากฏว่าทางนี้มันเยอะแล้วนะทางนี้เยอะ ณเวลานี้เยอะทานไม่ทันก็เลย แจกไปเมื่อวานก็ถือว่ารับแล้วกันแล้วกันนะ ก็ถือว่าส่งคืนไป รับแล้วแล้วก็มอบให้นะมอบให้ไปแบ่งปันต่อหน้าที่อื่นๆนะก็ดูว่าจุดไหนที่เหมาะสมที่จะ สนับสนุนหรือว่าแบ่งปัน จะแบ่งปันจะเสริมหนุนไปจุดไหนจุดไหนเราก็แบ่งปันกัน นะ นี่ก็ถือว่าเป็นความอบอุ่นนะ เป็นคุณค่า นะเป็นความ ประเสริฐนะ ความอบอุ่นเป็นคุณค่าประเสริฐเป็นความอุดมสมบูรณ์ของ พระเจ้านะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าสารณียธรรมหกพุทธพจน์เจ็ด นะอปาริหานิยธรรมเจ็ดเนี่ย ความเป็นอยู่ที่ นะระลึกถึงกันมีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือกัน มีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกันเป็นสาธารณโภคี นะกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน นะเป็นสาธารณโภคีก็คือเป็นสมบัติส่วนรวมนะมีอะไรก็กินใช้ร่วมกันแบ่งปันกันเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน ในหมู่กลุ่มของพุทธะ นะ นี่แหละคือความเจริญนะความเจริญความมีคุณค่าความ ประเสริฐ นะความอุดมสมบูรณ์ของ คุณธรรมพุทธะ นะ พุทธะพุทธแท้นี่จะเป็นอย่างนี้แหละนะ มีความเป็นอยู่ร่วมกันที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ ตรัสรู้ถึงความเป็นอยู่ร่วมกันของความเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้ามาศึกษาความเป็นมนุษย์ และ มนุษย์นั้น จะพัฒนา
ตัวเองอย่างไรหรือจะมีความเป็นอยู่อย่างไร จึงจะมีคุณค่าและผาสุกที่สุดก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่อย่างสาธารณโภคีนี่แหละ จะมีคุณค่าและผาสุกที่สุด นะ อย่าง อโศกภวทเรา อยู่กันอย่าง สารณียธรรมหรือ สารณียธรรมนี่ก็มีนี่แหละนะมี สาธารณโภคี ก็อยู่กันอย่างทุกคนก็ ทำงานฟรีนะอยู่กับส่วนกลางทุกคนทำงานฟรี นะเสียภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่กันทุกคนก็เสียสละ นะแล้วก็เสียสละ ทำงานไปก็กินน้อยใช้น้อย นะเท่าที่จำเป็น เก็บไว้เท่าที่จำเป็น ที่เหลือก็สละเข้าส่วนกลาง นะสละเข้าส่วนกลาง นะส่วนกลางก็ไปบริหารต่อเพื่อจะให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไป นะทั้งส่วนรวมของหมู่กลุ่มทั้งส่วนรวมของ นะสังคม นะสังคมประเทศชาตินะสังคมโลก เท่าที่เราจะ แบ่งปันเกื้อกูลได้ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เป็นอยู่อย่างนี้ นี่คือ การเป็นอยู่ที่มีคุณค่าและผาสุกที่สุด ไม่มีอะไรที่เป็นอยู่ มีค่าและผาสุกไปกว่านี้ นะเป็นชีวิตที่มั่นคง มีคุณค่าและผาสุกที่สุดในโลก นะอยู่แบบสารณียธรรมหกพุทธพจน์เจ็ดอปริหานิยธรรมเจ็ด โดยมีแก่นแกนของเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธก็คือ แก่นแกนของสาธารณโภคี และการเป็นอยู่แบบวรรณะเก้า สาธารณโภคีมีวรรณะเก้า นะมีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน มีการดำรงชีวิตทิศทางแบบวรรณะเก้า นะสุภละเลี้ยงง่าย สุโปสะบำรุงง่าย ทำให้เกิดความเจริญได้ง่าย นะอปิชะมักน้อยกล้าจน นะ สันตุถิสันโดษใจพอ ก็เป็นความใจพอพอใจ แม้จะมีน้อยๆนี่แหละ มีน้อยๆอย่างไม่ ไม่เดือดร้อน มีน้อยอย่าง พออยู่พอกินไม่ทรมานตนไม่เดือดร้อนตน นะกินน้อยใช้น้อยที่สุดที่แข็งแรงที่สุด นะแข็งแรงที่สุดนี่เป็นประโยชน์สูงสุด นะ สันเลขะขัดเกลา ก็ขัดเกลากิเลสออกไป ขัดเกลา สิ่งฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยออกไปจากชีวิตทั้งด้านรูปธรรมและก็นามธรรม รูปธรรมก็อะไรที่มันเป็นโทษเป็นภัยอะไรไม่จำเป็นขัดเกลาออกไป นะด้านนามธรรมก็ขัดเกลากิเลสออกไป นะขัดเกลากิเลสออกไปเป็นลำดับลำดับ นะ จนถึงขั้นทูตะนะ สามารถกำจัดกิเลสได้สำเร็จก็จะสามารถปฏิบัติศีลเคร่งได้อย่างสบายๆ นะเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลไม่มีความลำบากอะไรเลยในการปฏิบัติศีลเคร่ง เช่นกินข้าววันละมื้อกินอย่างสบายท่านใดทำได้ถึงขั้นสูงสุดแล้ว ทานอาหารวันละมื้อก็ทานอย่างสบายๆนะ ปฏิบัติศีลห้าศีลแปดศีลสิบ จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล นะแต่ละข้อแต่ละข้อก็ทำอย่างสบายๆนะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อย่างสบายๆอย่างเงี้ย นะไม่มีอบายมุขอย่างสบายๆ นะไม่เสพกามอย่างสบายๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่า ก็แล้วแต่จะเป็นข้อไหนไม่ ต้องไม่เสพ โลกธรรมลาภยศสรรเสริญอย่างสบายๆนะไม่เสพอัตตาอย่างสบายๆ ในแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ ที่ตัวเองลดละเลิกได้แล้ว นะก็จะ สบายนะ สามารถที่จะมีศีลเคร่งได้อย่างสบายมาทำงานฟรีเสียสละนะไม่โลภได้อย่างสบายไม่ต้องไปอยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรมาเพื่อตัวเองอย่างสบายสบายอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นะได้ไปเป็นลำดับลำดับอย่างสบายสบาย ในขณะที่ปุถุชนคนทั่วไป นะคนยังหนาด้วยกิเลสในเรื่องนั้นๆอยู่เนี่ยถ้าเขาจะฝืนกิเลสเขาจะยากมากเลย โอ้โหพระพุทธเจ้าตัดกิเลสนี่มันข่มได้ยากฝืนได้ยากเขาจะฝืนได้ยากข่มได้ยากมากเลยนะเขาทำได้ยากมากๆเลย แต่พุทธะนั้นทำได้อย่างสบายๆแต่ก็ยังเบิกบานได้นะยังเบิกบานยินดีอย่างสบายๆไม่ได้ยากไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ ในกิเลสที่เรากำจัดได้แล้ว อันนี้แหละเรียกว่าทูตะ สามารถกำจัดกิเลสได้จนสามารถมีศีลเคร่งได้อย่างสบายๆนี่เป็นลักษณะพิเศษของ พุทธะ